สว่างมากๆนะครับผมสำหรับ ไฟ LED ชุดนี้นะครับผมเป็น V3 นะครับผมให้เป็นเบอร์1แล้วกันนะครับผมณนาทีนี้นะครับคือดีที่สุดแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับผม LED V3 นะครับของ SP นะครับผม 11,000 ลูเมนนะครับผมความสว่างของแสง แน่นอนมากๆครับตัวนี้สว่างจัดเลยนะครับผมค่าความเข้มของแสงนะครับอยู่ที่ 6,500 เคลวินนะครับผม นี่นะครับ 6,500 เคลวินนะครับผม อายุการใช้งานการันตีอยู่ที่ 30,000 ชั่วโมงนะครับผมกินไฟแค่ 30 วัตต์นะครับหลอดเดิมกิน 55 กินไฟน้อยลงแต่ว่าสว่างขึ้นนะครับผมคันนี้ใส่ใน Honda Brio นะครับผมดูแสงครับ นี่ กลางคืนถึงจะเห็นชัดนะครับผมตัวนี้แถมไฟหรี่ไปด้วยนะครับผมแล้วก็ไฟเพดานนะครับผมเลือกได้สีฟ้าสีขาวนะครับผมไฟหรี่อยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวพาไปดูนิดนึงนะครับ ไฟหรี่คือไฟที่อยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นสีขาวนะครับผมนี่แค่ไฟหรี่ก็สว่างแล้วนะครับเนี่ยนะฮะ ไฟหรี่หนึ่งคู่ไฟเพดานอีกหนึ่งชุดนะครับไฟเพดานตัวนี้สว่างจ้าแบบ วู้แบบสว่างมากครับตัวนี้นะฮะ เปิดไฟหน้าอีกครั้งหนึ่งครับนี่ครับระยะ การันตีอยู่ที่200 เมตรนะครับหลอดเดิมนะครับผมเป็นหลอดฮาโลเจน H4 นะครับกินไฟ55 วัตต์สว่างเต็มที่ได้แค่100 เมตรนะครับตัวนี้ได้ถึง200 เมตรเลยครับนี่ไฟต่ำครับนี่ไฟสูงครับ นี่ต่ำครับสูงนะครับ200 เมตรแบบสบายๆเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผม รับประกันกัน1 ปีเต็มนะครับผม 1,890 บาทนะครับแถมไฟหรี่1ชุดแถมไฟเพดานอีก1ชุดนะครับผมนี่สว่างมากๆเลยนะครับผมของจริงสวยมากๆนะครับผมแล้วเวลาปลอดภัยด้วยครับเวลากลางวันนะครับเวลา ต๊อปไฟสูงนะครับผมรวดเร็วทันใจครับเห็นไหมครับ เวลาเตือนเพื่อนร่วมทางนะครับรวดเร็วนะครับผมสว่างด้วยนะครับผมยังไงฝากไปด้วยนะครับตัวนี้กินไฟน้อยสว่างมากไม่ทำให้โคมเหลืองนะครับเพราะว่า มีพัดลมในตัวนะครับระบายความร้อนได้นะครับยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับ ไฟหน้า LED V3 นะครับผมเทพที่สุดแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ฝากไปด้วยครับสวัสดีครับ